สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับนาย วาย พี อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ห้วงลึกใต้มหาสมุทร และย้อนยุคไปในยุคครีเทเชียสไปพบกับอสูรกายสุดโหดใต้ทะเลอย่างโมซาซอรัสซึ่งเป็นสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์ที่มีวิวัฒนาการมาจากสัตว์จำพวกกิ้งก่านะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าโมซาซอรัสนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ ไม่ใช่ปลาเป็นสัตว์จำพวกกิ้งก่านะครับ เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานทะเลนะครับ โดยมีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสเมื่อราวๆ เจ็ดสิบถึงหกสิบ ล้านปีก่อน และมันกระจายตัวอยู่ทุกส่วนของโลกเลยนะครับ เพราะมีการค้นพบฟอสซิลของพวกมันในหลายพื้นที่ ทั้งในแคนาดา สหรัฐ และเกาะอเมริกา แปลว่าทะเลไปถึงไหนพวกมันก็ไปถึงนั่นกันเลยนะครับ โดยการค้นพบฟอสซิลของพวกมันครั้งแรกนะครับ เกิดขึ้นในเหมืองหินปูนเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ และถึงแม้มันจะมีรูปร่างที่คล้ายกับจระเข้มาก แต่สายพันธุ์ใกล้ชิดของพวกมันก็คือพวกกิ้งก่า อย่างเช่นพวกตะกวดนะครับ หรือมังกรโคโมโด ถึงแม้ว่ามันจะมีลำตัวขนาดใหญ่ พวกมันก็เป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำคล่องแคล่วมากเลยนะครับ โดยมันมีโครงสร้างขากรรไกรและกะโหลกที่ยืดหยุ่นได้คล้ายกับงู ทำให้พวกมันสามารถกินเหยื่อได้ทั้งตัวแบบสบายๆเลย พวกมันสามารถกินได้ทุกอย่างที่เข้ามาใกล้ตัวมันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉลามยักษ์ดึกดำบรรพ์หรือแม้แต่พวกเดียวกันเอง อย่างที่เราได้เห็นกันในหนัง Jurassic World นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเราคงไม่อยากจะเจอมันตัวเป็นๆในทะเลอย่างแน่นอนนะครับ เป็นโชคดีที่มันสูญพันธุ์ไปก่อน และก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอนะครับ เอาให้หายคิดถึงกันก่อนนะครับผมเล่ายาวไปเกรงว่าจะเบื่อกันซะก่อน ถ้าคุณผู้ชมอยากรับชมรับฟังเรื่องราวเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหามาเล่าให้ฟัง ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ